เสียงไหน
อัน อัน เออปลดเราเอาตั้งมันดูลูกมัน มันมันเอียงขันมันเอียงหลาย ยับตัวนี้ขึ้นมาพี่ แต่ว่าขันมันเอียงบ่ สายพานบ่ลมก็โอเค
เตรียมเครื่องสูบน้ำใช้คูเบต้าพ่วงกับท่อพญานาค ท่อพญานาคนี่ท่อใหญ่เป็นให้
เส้นเดียว ก็ได้อยู่
สูบไม่นานก็คงเสร็จนะครับท่อพญานาคนี่
นี่ละ
ตอนนี้ก็เตรียม
เอาสายเอาสายใส่น่ะเออ
ใช้เครื่อง คูโบต้าเป็นเป็นเครื่องลากสายพาน ไปปั่นปั๊ม ปั๊มน้ำของท่อใหญ่ท่อพญานาคนะครับเรียกท่อพญานาค
มันสิได้ตอกลักว่าเต้าเขาแล้วตอกลักแล้วมันก็สิได้สอบ
คนหนึ่ง ต้องเตรียมดูที่หัวกะโหลกข้างล่างนะครับ ลูกพี่ใหญ่ก็ คุมจัด ระเบียบหัวกะโหลกข้างล่าง
ให้อัน
ตอนนี้ก็เตรียมนะครับ
เร่งเร่งสายพานเราไปดึงอันแห่นซ้ายแห่นขวามันดูสิเอาจังไดคัน คันเอามาทั้งพี่ได้พออยากเอามาทั้งพี่ดิ
นี่คือสายพาน
อัดแล้ว
ลากนะครับ เครื่องคูโบต้า
เอาเลยเอาเลยบัดนี้ เอาไปเลยบัดนี้
เอาแล้วเอาเลย
เอาสวัสดีพี่น้อง
อัดแล้วอัดแล้ว
เบิร์ดสุขูสุคนเด้อมือนี้
เอาท่ายกมือนี่ว่าเอาถึงบ่ท่านเอาท่านี้บ่นี่
เอ่อ
ถ้าได้เก่ารถ
เอาสิเว้าสิให้เว้าสิฟังหรือสิให้ฟังเว้านี่
อ่าเอา
ให้ฟังเว้านั่นให้ฟัง
เอาเห็นบ่บัดนี้
สวัสดี
อ่า
น้องนุ่งสุผู้สุคนลูกหลานสุผู้สุคนที่มาโฮมมาตุ้มมือนี้ ยินดีต้อนรับสู่ดินแดนอิสระชีวิตมีค่า ฮอดมือนี้ หูจักตัวเองว่าซ้ำนี่ล่ะ เฒ่า เฒ่าอยู่มันบ่ทันแล้วมันสิเฒ่าต่อ
อ๋อคือว่าสูงไม่เสือๆสั่น
เอ่อบ่มีหยังให้ก็สิขออวยพร ให้ ทุกคนได้พบอีก สุขพ้นทุกข์อย่ามีโศกมีโรคมีภัยให้ ให้อยู่ดีมีแห้งอยากรวยหาเอาเด้อสู้ผู้สู้คนเอาบาทนี้อย่ากะอย่าเฝ้าหนีพอใหญ่สาเฮ็ดหน้าที่ให้ข่อย
โอ้ยเฮ็ดจังได๋
เฮ็ดจังไดกะคือข่อยบอกเฮ็ดเลย
โอ้ยทำไหน
นี่
ผู้ใดผู้ใดบ่ยากมากบัด
นี่นี่แนวสิให้ นี่แนวสิให้ ให้อีหลี
โอ้ย
เอาฟัง
น้ำศักดิ์สิทธิ์เพิ่นมาจากวัดป่าโนนทุ่งหินเพิ่นเลยให้ทำหน้าที่แทนพระ เออ
ว้าวว้าวน้ำปิดไฟ
เด้อ น้ำมันนี่บ่แม่น้ำธรรมดาพญาแถนประท่านมาแต่ปากฟ้าไหว้ผู้ขาเอามาหดคนอยู่ใต้ลุมฟ้า ข้าจะเว้นไปซิดไปทั้งหนแห่งอีสานให้เจ้ามีบริวารมากไม่เหลือล้นเงินคำแก้วปูปลายึดอยากความทุกข์ยากย่าได้พ่อขอให้เจ้าอยู่สบายมีน้องห้องไฟกำบุรพาตะเวนออกขอให้เจ้าเป็นมีพระ ปัจจติปัญญาเหมือนดังพระมโหสถมิตรมินคงไปกำหนแห่งอาคานี่ให้เจ้ามีแค่หางหลังใหญ่กว้างครอบบูมันจีเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีบางมีเงินล้านเม็ดนึงพงไปกำราชสีเห็นแห่ขอให้เฒ่าๆแก่ๆกลายเป็นหนุ่มเป็นสาวเฒ่าหัวงอกหัวขาวดำดีปีปอดให้เป็นยอดคนได้คนเม็ดนึงพ่อพงไปกำราชสีเสือของให้เจ้าปัดโปงยาไข่ยาหนาวขอให้ได้เมียสาวคือตาพร่ำเฒ่ายังมาเจ้าปากบ่ขออ่อนใจลง ผมผู้หามูมาวนมาเพียง
สาธุอาจะจบคลิป
ได้เมียสาวหรอ